นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถา คโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆัง สารพันสิทธิ วาสีสี วันนี้เป็นวันดี สี่สีพระยาวันข้าพเจ้าจะได้เรียกพระมิวขวัญ ของพระแม่โพธิ์ศพ ก็จบสิ้นมือสิบนิ้วข้าพเจ้ายกขึ้นวันทารำลึกถึงพระคุณพระแม่โพธิ์ศพ ผู้มีคุณ ต่อมวลหมู่มนุษย์ ข้าพเจ้าได้จัดเครื่องบูชาและจะขอ ขมามีทั้งดอกไม้ และธูปเทียนชวราพระแม่โพธิ์ศพ ผู้การุณ ที่ได้เลี้ยง ลูกมาพระคุณพระแม่ มากมายหนักหนา ลูกจะขอเคารพพระแม่โพธิ์ศพ ที่น่าเลื่อมใส เลี้ยงลูกยืนยง ดำรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยข้าวเลี้ยง ชีพมาพระคุณนั้น นอจะขอกล่าวพระคุณพระแม่มีสามสิบเก้า โบราณ ที่เลี้ยงเราโตมาช่วยเหลือ ชุบชีวาของมวลหมู่ปวงประชาพระคุณมีต่อลูกมากมายหนักหนา ข้าพเจ้า จะขอ เรียกขวัญ พระแม่โพธิ์ศพมาเถิดนาแม่มา ขวัญเม็ดข้าวเจ้า ก็ให้แข็ง แกร่งมือ แผ่นพระเจ้าขวัญข้าวเหนียว จงมัน มัน ให้เจ้ามันเหมือนยอดสันเขา ไกรราชเหมือน อากาศสุรตะวันพระขวัญพระแม่โพธิ์ศพเจ้าเอ๋ยจงมาเถิดนะ แม่มาพระแม่โพธิ์ศพ เจ้าเอ๋ย ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียว ต้น ลำเขียวเขียวคือข้าวกล่ำต้นเตี้ยต่ำต่ำเม็ดงามและรวงดี ฝูงนกจิบและนกจาบหอยเชอรี่และโนนาอย่าทำร้าย พระแม่โพธิ์ศพ เถิดนา เพราะว่าพระแม่ผู้มีคุณขวัญแม่เจ้าเอ๋ย พระขวัญจงมัน ให้พระขวัญแม่มัน มันเหมือนก้อนผาแอนแกล้งเหมือนผิวพระจันทร์ ขอให้พระแม่จงช่วยเหลือชีพมวลหมู่มนุษย์ ให้นานตลอดกาลนะ ละนาน นเถิด พอได้ไหม
โอเค
แต่งแต่งเอา
เมื่อกี้ดีมากเลยไม่มีเสียงรถด้วย